ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอิโมจิของเราจาก ห้าสิบเจ็ด เนาะก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันแล้วค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดอิโมจิใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook ค่ะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการอิโมจิตัวไหนนะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็นหัวใจอันนี้ค่ะ แล้วก็มาที่ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างนะคะก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ แล้วก็กดส่งตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ ขออภัยในเสียงรถด้วยเนาะ แล้วก็รับโบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ ถ้ากัดเอ่อขออภัยค่ะ ต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถเขียนแท็กไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ หนึ่งพัน นะคะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอค่ะ เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดอิโมจิของเราเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดอิโมจิอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเราซูมให้นะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอิโมจิของเราจาก ห้าสิบเจ็ด เนาะ ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันแล้วค่ะ ก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะคะ เราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองจริงๆเนาะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปหรือมีเสียงรบกวนเนาะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ